ไม่มีใครเลยที่เห็นด้วย ยกเว้นหอการค้าแห่งเดียวเท่านั้น เนื่องจากเขาเป็นนักธุรกิจเขาก็ต้องมองว่าการค้าเป็นเรื่องหลัก แต่สำหรับภาคประชาชนนะครับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น เดี๋ยวเราค่อยไปคุยเรื่องนายกสิงคโปร์โทรยินดีกับอนุทินนะครับ ภาคประชาชนเนี่ยมีแถลงการที่น่าสนใจจาก สถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย คือตอนนี้เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่า ประเทศที่3ที่เอ่ยถึงเนี่ยคือประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็มีคนตั้งคำถามว่ายุ่งอะไรด้วยวะ <laughs> มายุ่งอะไรกับเรื่องของไทยกับเขมร มันมีที่มาที่ไปผมเล่าคร่าวๆอย่างนี้กันว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับคุณมาเนตได้ไปขอร้องกับทางอเมริกา ให้ช่วยกดดันประเทศไทยในการเปิดด่านหน่อยเพราะรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้เนี่ยภายในของกัมพูชาเอง 1งานก็ไม่มี 2เงินก็ไม่มี 3ของก็ดันแพงอีก แล้วมันจะอยู่กันยังไงล่ะครับคุณผู้ชมครับ เลยต้องไปขอร้องอเมริกาให้ช่วยบีบคั้นประเทศไทยให้เปิดด่าน